มาแล้ว
ครับ
คุยกันถึงไหนแล้ว
ไม่คุยถึงไหน
เมื่อ
เอาแค่สรุปสรุปบอลไทยลีกสรุปบอลไทยลีก
<laughs>
สรุปบอลไทยลีกไปผลแล้วก็บุรีรัมย์ไม่ได้ไปพูดถ้วยเอเชียสรุปอะไรพวกเนี้ย ส่วนรายละเอียดเนี่ย
ครับ
ถ้าฟุกมีอะไรจะมา ขยายก็ยินดีมาก
อ่า
เพราะว่าฟุกข้อมูลปึก พี่ไม่มีข้อมูลอะไรเลย แค่บอกผล
ไม่ก็จริงๆก็มีมีเรื่องแชร์ทั่วไปแหละฮะว่าเข้าใจว่า เอ่อ ก็คงยังไม่ได้เก็บไทยลีกทั้งหมดเนาะ
ครับ
อะไรต่างๆนานาใดๆเลยแบบนี้นะฮะ
ครับ
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโอ้เช้านี้แปดร้อยกว่าคนแน่นะครับคุยกันเช้าวันจันทร์นะฮะ
ครับ
เอ่อวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมมีผมมีเรื่องแชร์เอ่อ เป็นข้อมูลก็แล้วกันนะครับคือผมเองเนี่ยได้ข้อมูลอย่างเป็นทางการของ Stat Stat หรือว่าเมื่อก่อนก็ชื่อ
อืม
Prozone นะฮะทุกท่านวิทงฮะ
อืม อืม อืม
ก็เป็นบริษัทเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสถิติฟุตบอล หรือที่เราเห็นว่า Opta Opta ใครดูบอลจะเห็น
ครับ
Opta ของเมืองนอกของเมืองไทยก็มี
ครับ
แล้วของเมืองไทยเนี่ยผมมีโอกาสได้ใช้ข้อมูลนี้น่าจะประมาณเดือนหนึ่ง เป็นแบบทดลองใช้นะฮะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าทดลองใช้เดือนหนึ่งถ้าผมเอาไป เอ่อเรียกว่าอะไรดีคือเขาก็จริงๆเขาก็อยากให้ อยากให้ผมเอามาทำเป็นรายการของผมอะไรประมาณนี้แต่ว่าแบบมันก็ถ้า
ครับ
เรียกว่าอะไรดีถ้า ถ้าถึงเวลาแล้วผมต้องไปจ่ายตังค์เขาไงพี่
อืม
<laughs> คือมันเป็นข้อมูลมันต้องซื้อนะครับข้อมูลที่มันต้องซื้อแล้วก็ในราคาที่ระดับหนึ่งทีเดียว
ครับ
ถ้าเอาเป็นว่าถ้าผมหาสปอนเซอร์ได้ก็อาจจะมาทำไลฟ์หลังเกมอะไรเงี้ยแต่
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดมากเลยอ่ะ
โดยที่มีข้อมูลพวกนี้มาประกอบนะฮะ
โอ้โห ตายแน่นอนเลยช่องอื่นตาย
ขนาดนั้นขนาดนั้นสุดท้ายแล้วผมไม่มีตังค์ซื้อเขาหรอกพี่นะฮะคือพอดีเป็น
<laughs> แพงไหมแพงไหมแพงไหมเดี๋ยวหุ้น
<laughs> เอ่อเดี๋ยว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 หลังไม่เดี๋ยวหลังไม่แต่ว่ามันซื้อไม่ไหวแล้วพี่
เออครับ ครับ
อ่าคือเอ่อผมมีข้อมูลเกมบุรีรัมย์กับสมุทรปราการ คือเอ่อผมผมได้แต่เปิดโน้ตบุ๊กคุยนะฮะแต่อาจจะขึ้นภาพไม่ได้
ครับ
เอ่อเป็น heat map แล้วก็เป็นการเป็น touch ball เลยครับ
อืม
ขึ้นมาเป็น stat เลยเป็นสถิติ
อืม
จะชวนโค้ชธงคุยเรื่องนี้ในแง่ของแท็กติกคืออาจจะไม่ต้องดูเกมเต็มก็ได้แต่ผมเล่าแล้วพี่น่าจะเห็นภาพ
ครับ ครับ
บุรีรัมย์แพ้สมุทรปราการ หนึ่งสาม ครับพี่
ครับ
สามลูกโดนยิงไกลหมดเลย
ครับ
แล้วก็ เอ่อเปอร์เซ็นต์การครองบอลต่างๆนานาใดๆบุรีรัมย์เยอะกว่าสมุทรปราการ โอกาสยิงอันนี้ผมผมเล่าเป็นสถิติให้นะครับ
ครับ
เอ่อบอล possession ประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่บุรีรัมย์เหนือกว่า
ครับ
เอ่อ total pass บุรีรัมย์ห้าร้อยเจ็ดครั้งสมุทรปราการสามร้อยหกสิบแปด เอ่อทุกอย่างเหนือกว่าหมดโอกาสยิงทั้งหมดมียี่สิบสองครั้งพี่ธง
ครับ
สมุทรปราการมีเก้าครั้ง
อืม
แต่ปัญหาคือยี่สิบสองครั้งของบุรีรัมย์เนี่ย เข้ากรอบแค่แปด
อืม
สมุทรปราการเก้าครั้งเข้ากรอบห้า
ครับ
สุดท้ายเป็นการชนะ สามหนึ่ง
ครับ
คำถามที่อยากถามก็คือว่า เอ่อโดยรูปเกมอ่ะผมดูจาก heat map นะพี่
ครับ
คือบุรีรัมย์ขโยกใส่แบบเรียกว่าเอาบอลมาเล่นแดนสองแปะแดนสามใส่สมุทรปราการตลอดเวลา
ครับ ครับ
คำถามคือทำไม คน บุกจัดโอกาสยิงเยอะถึงแพ้ครับในโลกฟุตบอล
อืมโอเค
อย่างนี้เออ นึกออกไหมพี่
พอพี่ นึกออก
ผมอ่านมาขนาดนี้ผมจะถามว่าคนบุกเยอะสถิติการยิง heat map ไปขี่แดนสองต่อแดนสามตลอด
อืม
ทำไมถึงแพ้ครับ
ซึ่ง
มันมีอะไรปัจจัยบ้าง
มันเกิดขึ้นบ่อยมากในเกมฟุตบอลในยุคนี้นะ
ครับ
ถ้าเป็นในยุคก่อนน่ะสมัยที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาทำประมาณปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสอง กับบาร์เซโลนาเหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้น กับฟุตบอลในยุคนั้น คือในยุคนี้
อืม
ในยุคนี้อ่ะบุรีรัมย์อ่ะ พี่พี่พี่นึกภาพออกเมื่อกี้พี่ดูไฮไลท์พี่นึกภาพที่ฟุกพูดออกหมดเลยบุรีรัมย์ขึ้นไปขั้วแดนสองเข้าแดนสามบุรีรัมย์มีโอกาสยิงยี่สิบกว่าครั้งแต่ตรงกรอบไม่กี่ครั้ง
แปลกเลยอืมครับ
เออ เนื่องจากว่า ขณะที่บุรีรัมย์ขั้วแดนสองกับแดนสามเนี่ยปริมาณผู้เล่นเกมรับของทาง คู่ต่อสู้อ่ะอย่างสมุทรปราการเนี่ยเขาก็ต้องอยู่แดนหนึ่งกับแดนสองพอนึกออกนะเขาก็ต้องอยู่แดนหนึ่งกับแดนสองดังนั้นมันก็เต็มไปด้วยปริมาณผู้เล่นทั้งของบุรีรัมย์แล้วก็ทั้งของเอ่อสมุทรปราการซิตี้
ครับ
โอกาสที่จะยิงเน่งๆเจาะจะจอจอหรือว่ายิงในลักษณะที่อากัปกิริยาที่จัดระเบียบร่างกายมีเวลาจัดระเบียบร่างกายมีมือพื้นที่มีเวลามีอะไรเนี่ย มัน ตามหลักการแล้วเนี่ยมันจะน้อยเพราะว่า ปริมาณผู้เล่นมันเต็มไปหมดคุณแตะหนึ่งแตะสองแตะสามแล้วยิงมันมันค่อนข้างจะยาก ดังนั้น คือถ้าจะยิง ยิงแบบให้ได้ผลเนี่ยคุณต้องเอาแบบ ขออนุญาตเอาคำว่า combination play มาจับจริงๆ
ครับ
combination play แบบว่าทำชิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บหรือว่าเข้า option third man running แล้วไปยิงในลักษณะที่ ไม่ต้องป้องกัน ไปยิงในลักษณะที่ไม่ต้องป้องกันเหมือนกับบาร์เซโลนาสมัยก่อนเฉาะเข้ามาอ้าวกระโดดแปรเข้าไปเลยอ้าวไอ้นู่นยิงเข้าไปเลย แต่การเปอร์เซ็นต์การยิงบอลสมัยเนี้ยเอ่อกับเกมที่ ขั้วเขาอยู่แดนสองกับแดนสามเขารับแดนหนึ่งกับแดนสองเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ มันเป็นแค่ตัวเลข โอกาสยิงจอจอจะจะเนี่ยมันยาก
อืม
มันมันมันมีเวลาในการคิดที่จะปรุงแต่งวางเท้ายากกว่าอ่ะหนึ่งนะ ที่พูดอารัมภบทมาขนาดนี้แล้ว ย้อนกลับไปฟุตบอลสมัยเนี้ย มันมีคำนี้มาจับนะฟุก ถ้าใครไม่ ไม่รีบฉกฉวยโอกาส เอาคำนี้มาใช้เนี่ย ทีมนั้นอ่ะจะไม่ประสบความสำเร็จ โอเคอิชิอิคือโค้ชรุ่นใหม่ละโค้ชญี่ปุ่นพี่ก็เชื่อว่าเขาเอาคำนี้มาจับ พี่ก็เชื่อว่าเขาเอาคำนี้มาจับ คำว่า transition
ครับ
สำคัญมาก เอ่อ transition มันเกิดจากขณะที่เอ่อคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้เปิดเกมรุก ก็คือ counter attack แหละหรือโต้กลับนั่นแหละ transition ในขณะที่เปลี่ยนจากรับเป็นรุก จะสังเกตว่าลูกที่สมุทรปราการซิตี้ยิงมีพื้นที่ มากทั้งนั้น เห็นไหมเจริญศักดิ์วงกรหลุดลากเดี่ยวออกไปมีพื้นที่มีเวลา คนเอ่อการจัดระเบียบร่างกายยิงเข้าไปเสาแรก เอ่ออีกสองคนก็มีพื้นที่มีเวลา ประกอบกับยิงดีด้วย นั่นนั่นหมายถึง ไอ้คำว่า ครองบอลเยอะกว่า ครองบอลเยอะกว่า แล้วก็มีโอกาสยิงมากกว่า ใช่โอกาสชนะมันมากกว่าแต่สมัยนี้ถ้าไปเจอคู่ต่อสู้ทีมที่มีคำว่า transition ดีๆเนี่ย
ครับ
สถิติตัวนี้ มันก็อาจจะถูกทำลายได้ อย่างเช่น เชียงราย ก็ทำมาแล้วอืมเชียงรายก็ทำมาแล้วในเกมที่สอง อย่างเช่น เซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ก็ทำมาแล้วอืม อย่างเช่นสมุทรปราการซิตี้เนี่ยกลุ่มพวกนี้ดังนั้นไอ้สิ่งที่มันทำให้ตัวเลขสถิติออกมามันดูเอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ ฟุตบอลสมัยใหม่อะคำว่า transition มันทำลายสถิติได้อืม
พอพอจะเห็นภาพ
ครับ
พอจะเป็นเพจคือคือเหมือนเหมือนพอ บุรีรัมย์ต้องต้อง เอ่อเร่งเร้าร้อนรนเพื่อที่จะเอาประตูนะพี่นะโดยเอ่อโดยจังหวะการเข้าทำจริงๆแล้วโอกาสในการจบอ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มข้อมูลนี้อีกนะฮะ
ครับ
โอกาสยิงเอ่อ ในสถิติ shots from inside box คือยิงในกรอบเขตโทษนะครับพี่
อืม
สิบห้าครั้ง
อืม
ยี่สิบสองครั้งเนี่ยนะฮะยิงในกรอบเขตโทษสิบห้าครั้ง
อืม
นอกกรอบอีกเจ็ดอ่านอกฉันใช้คำว่านอกกรอบแค่เจ็ด
โอ้โหสุดยอด อืม
<laughs> พี่คือแบบนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า คือแต่ละครั้งที่ได้ยิงเนี่ยมันมีทั้ง สุภโชคเดียวก็บอลพันแข้งพันขา
อืม
ศศลักษณ์เร่งยิงไม่ตรงขอบพื้นกลายเป็นว่าเอ๊ะ
อืม
เหมือนเป็นโจทย์ให้บุรีรัมย์ต้องไปคิดว่า กำลังมีปัญหาเรื่องการเรื่องการจบสกอร์แบบไหนกันแน่อะไรแบบนี้พี่คือผมกำลังช่วยบุรีรัมย์อยู่ว่า
อืม
คือแต่ละลูกมันก็มันมันสามารถเปลี่ยนไปได้สักลูกอะพี่
อืมก็หลายเกมแล้วด้วยนะมันไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียว
เออเกมเป็นเป็นอย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆเลยพี่บุรีรัมย์อ่ะ
ใช่เหมือนตั้งแต่ยุคกาม่าเข้ามาก็เกมดีแล้วก็เป็นแบบนี้อืม
ฮะ
อันนี้ก็ต้องต้อง
แล้วยังมีอีกนิดเรื่องนะ
ครับ
ครับ เอ่อ คนที่มีส่วนกับเกมมากที่สุด ของ เอ่อ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะพี่
ครับใคร
ใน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 เรื่องของของเกมรุกนะฮะในเรื่องของเกมรุก
ครับ
ก็คือ มาโกเชโปวิช
อืม
มาโกเชโปวิช โอกาสยิงโอกาสจบการ
อืม
ร่วมเอ่อเรียกว่าอะไรดี ผมดูจากสถิติของเจ้าตัวดูจาก stat เกี่ยวกับ การ touch ball การเล่นกับบอลปรากฏว่าคือก็ลงมาเล่นตรงกลางสนามเยอะมากพี่
อืม
ผมว่าก็ก็น่าคิดทีเดียวว่าไม่รู้ว่าบุรีรัมย์จะเปลี่ยนโควต้าใครเป็นใครมั่งอะนะ
อืม
แต่คือผมคนนึงอะผมยังรู้สึกว่าเชโปวิชเป็นคนยังเป็นคนที่ ที่ได้สำหรับบุรีรัมย์อยู่อะ
อืมเริ่มเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอืม
ผมไม่รู้เขาจะเปลี่ยนโควต้ายังไงนะแต่อันนี้มุมมองส่วนตัวผมผมยังรู้สึกว่าเชโปวิชยังเป็นคนที่ด้วยด้วยหมากแบบนี้ด้วยผู้เล่นแบบนี้เนี่ยบุรีรัมย์ยังคงต้องมีเชโปวิชอะผมรู้สึกอย่างนั้นอะ
ครับ อืม
อืมฮะ
แล้วก็ลูกหม่งเนี่ยครั้งแรกที่เคยเห็นเขาหม่งแบบหันหลังหม่งเนี่ยนึกว่าฟุกนะแต่พอมาเมื่อวานนี้ได้ดูไฮไลท์ไม่ฟุกนะมันเป็นเทคนิคของเขา
ครับ ครับ
ไอ้ที่เขาหม่งแบบหันหลังใครมาประกบเขาข้างหลังแล้วเขาบิดเนี่ยเขา
ฮะ ครับ
เออไอ้ใช้ได้เหมือนกันอืมใช้ได้เหมือนกัน
ฮะ
อืมครับ
มีคอมเมนต์แชร์คำว่าดาวรุ่งดาวรุ่งตลอดกาลถ้ามันไม่รุ่งก็อย่าฝืนครับเอองั้นผมผมถามผมถามภาพเป็นรวมๆก็แล้วกันฮะ
อ่าได้ได้ครับ
เห็นมีคนพิมพ์เรื่องคำว่าดาวรุ่งอาจจะไม่ได้พาดพิงใครอะนะ
ครับ ครับ
ดาวดาวรุ่งมันมีเพดานกั้นดาวรุ่งนะพี่
อืม
พี่พี่ เล่าให้ฟังหน่อยฮะไอไอไอเส้นเพดานของการกั้นกั้นดาวรุ่งเนี่ยมันมันเพดานมันหนักหนาขนาดไหนฮะ
นี่พูดถึงบุบุรีรัมย์ใช่ไหม
ก็พอบุรีรัมย์ก็เลยพูดต่อในภาพรวมของเด็กไทยบ้านเรา
ดาวรุ่ง คือ
อืม
เออบุรีรัมย์ตอนนี้ไม่ ไม่พี่มีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะเขา
ไม่ มีแล้วก็ใช่
ฮะ
<laughs> ไม่มีแล้วไม่ได้เรียกดาวรุ่งแล้วเรียกไปได้แล้ว
เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็มาตรฐานเขาเนี่ยอ่ะอย่างสุประโชคเนี่ยมาตรฐานเขาดีกว่าผู้ใหญ่หลายคนแล้วเหมือนก็เป็นผู้ใหญ่ไปแล้วนะดาวรุ่งเส้นกั้นของดาวรุ่ง
ครับ
คือถ้าเส้นกั้นของดาวรุ่งก็จะเป็นตำแหน่งข้างบนอ่ะบ้านเราอ่ะ บ้านเราอ่ะบ้านเราอ่ะข้างบน
อืม
ดาวรุ่งบ้านเราที่ไม่ได้เกิดเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นตำแหน่งตัวรุก อ่ะ เจลบนี่ถ้าไม่อยู่บีจีก็ก็ไม่ได้เกิด
เออนะพี่นะ
อ่า
ครับ
คือดาวรุ่งตำแหน่งที่ถูกสกัดดาวรุ่งเนี่ยคือตำแหน่งหน้าเป้า
ตำแหน่งกองหน้าเลยใช่ไหมพี่อืม
ใช่หน้าเป้าถูกสกัดตลอดก็ลองใครเล่นหน้าเป้าเดี๋ยวก็หายหมดแหละ เพราะว่าการแข่งขันมันสูง คือ ทำไมไม่ให้โอกาสนักเตะไทย คำถามเนี้ย มันเป็นคำถามกับปั้นทุบดินมาก แล้ว มันไม่ใช่เวทีต้องที่ต้องให้โอกาส มันไม่ใช่เวทีที่ต้องให้โอกาสเพราะว่ามันมีการแข่งขันในเรื่องของผลงานเชิงธุรกิจในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เราก็ต้องยอมรับก่อนว่า ทีมที่มีเงินจริงๆเนี่ย เขาก็ ลงทุน ซื้อหน้าเป้าต่างชาติซึ่ง จ่ายเท่านี้ เอาตรงๆว่าดีกว่าเด็กไทยแล้ว พอนึกออกไหมแล้วก็การจบสกอร์ความแข็งแกร่งแข็งแรงอะไรก็ตามเนี่ย ตำแหน่งนี้มันทำให้ดาวรุ่งมันถูก ถูกถูกปิดอะถูกขีดเส้นใต้อย่างที่เพิ่งบอกถูกปิดส่วนปีก
ครับครับ
มิดฟิลด์ ก็ยังพอ หลุดรอดออกมาได้ก็จะมี หน้าเป้ากับเซนเตอร์ซึ่งพี่ก็เชื่อว่าตำแหน่งเนี้ย
ครับ
ดาวรุ่งไม่กล้าเล่นแล้ว ถ้าขึ้นมาดับสูงๆดาวรุ่งไม่อยากเล่น แล้วถ้าพี่ คือถ้าแบบมองแบบมองแบบ แบบหัวชนฝาเลยถ้าพี่เป็นผู้ปกครองอ่ะ อย่าเล่นกองหน้า
ครับ
หากินไม่ได้ลูก
อืม
อย่าเล่นเซนเตอร์
ท้อเลยโอ้โหพี่อ่ะพูดงี้ท้อเลยนะ
หากินไม่ได้ ไปเล่นปีกไปเล่นปีกไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกเพราะกองหน้าสุดท้ายเขาก็ไม่จ้างเราเขาก็จ้างคนอื่นอืม
เออ
ใช่